หนังผีชวยศัพท์อีสาน ก่อนไปรับชมคลิป ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับ อยู่มองนี่แหละจักหน่อยคนไปไฮ่ไปสวนมาเฮาก็ไล่กัดคอทุกคนเลย ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่าวันนี้พวกมึงเจอดีแน่นอน ชาดำชาดำชาม เอ้ย ไปไฮ่มืดมือนี่เมื่อยเด้ เฝ้าเมื่ออาบน้ำตอนแลงสิไปลิ้นสาวน้อยผู้ไทยเด้เนาะ เฮ้ย ง่าง่าเฮือนกูอยู่พี่กูไปทางพี่เด้อ ปาโธ่เฝ้าผิดทางมันไปทางพุ่นแล้ว โอ้ บัดโธ่เอ้ยอยู่นี่บักดนดนหวังสิได้หลอกมัน มันไปทางพุ่นซ้ำสัวแท้ โอ้สงสัยเฮือนเขาเจ้าอยู่ทางพุ่นได้เนาะ โอ้เขาต้องไปอยู่ทางพุ่นจึงได้กัดคอเขาเจ้า โอ้เมื่อกี้นี่นะอยู่บ่ถึกทางย้ายทางมาอยู่ทางพี่ก่อน เขาเจ้ามาเขาก็ หลอกเขาเจ้าเออแม่นละแม่นละ บัดนี้เขาก็นั่งเฝ้าอยู่ทางนี้แหละ เขาเจ้ามาเขาก็ กัดคอเขาเจ้าไล่เขาเจ้าเลย เอาให้ควันเขาเจ้าหายเลย <laughs> ได้กินไก่แท้บัดนี้เฮา คำเอ๋ยมันหนาวๆคือสิเป็นไข้แล้วคิดฮอดสาวมาหาใส ยวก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  ยวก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  โอ้ไปไฮ่ไปสวนนี่ก็บ่มีคนไปนำเฮาบ่มีผู้สาวนำเขามีแต่คิดฮอดสาวมหาไซ ย่างไปคนเดียวก็ได้ตัว หยวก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  มึงคือสนุกสนามแท้มึงสิเจอดีและบักนี่นะฮะ เฮือนกูอยู่ทางพี่กูไปทางพี่แล้วเด้อ อ้ายมันคือไปทางพ้นบัดนี้เฮือนมันอยู่พ้นซ้ำบ่ อ้าว เฝ้าผิดทางอีกแล้วกู โอ้ วันนี้เป็นวันอีหยังวะอยู่ทางใดคนก็บ่มาโอ้ยสงสัยคนอยู่สองบ้านได้เนาะโง่ใช่วะไปอยู่ต้นทางง่ายเลยตัว <laughs> แม่นละแม่นละ ย้ายไปอยู่ต้นทางง่ายนี่แหละ จึงบ่พลาดละเมื่อกี้นี่เสียสองเท่าละ บัดนี้เอาคัดแน่บ่ให้เสียเลยบัดนี้นะ ได้หลอก พี่น้องแท้ๆบัดนี้นะ อ่ามาอีกเท่าหนึ่งแล้วเจอดี
ในคำว่ารักของเธอนั้นคือแบบไหนที่ผ่านมาคือมีแต่ให้ฉันทรมาน
โอ้ยไปซอกยิงมืดมือก็บ่มีหยังให้เฮายิงเลย สิฮอดบ้านละเอา ยิงปืนนี่ทิ่มออกก่อนจักน้อยลูกน้อยมาลิ้นละยิงกันตายหมดบ้านละ โอ้ยิงทิ่มใส่ต้นไม้ต้นนี้เลยแหละ เล็งใส่มันเลย โอ้ปืนแก๊สอันเน่าๆของเฮานี่ยังหุ่นแหงอยู่ได้เนาะเสียดายบ่แม่นยิงตรงหมูป่าเด้โอ้ยิงปืนทิ่มแล้วก็เมื่อซะ
Vớiวัน em đến đêm xuôi đi đêm làm gì.
โอ้ยิงปืนทิ่มแล้วก็เมื่อเฮานะ อ๋อคือสวยแท้มื้อนี้นะ อ้าบักอ้วนๆมึงสิไปสายกระโดดขึ้นคอเลย เออ โอ้ชีวิตเฮานี่มีแต่ซวยซวยซวยวะโศกให้แหละ เฮ็ดหยังก็บาดเจ็บไปหมดโอ้ ทรมานหัวใจดิ อยากตายอยากตายโอ้เฮาตายแล้ว โอ้ ชีวิตนี่ หวังสิมาหลอกคน แต่ว่าซวยซวยซวย มีแต่บาดเจ็บบาดเจ็บ เมื่อไปนอน พักผ่อนก่อนมื้ออื่นจึงมาใหม่โอ้เศร้าเศร้าเศร้าพอแล้วพอแล้ว เฮ้ยเหล้ากูก็เฝ้าหมดใช่ปะยังบ่พอใจเลยนี่ไปให้เมียเอาเหล้าให้กูกินก่อนอีเท่านั้นต้มเหล้าให้กูอีบ่นี่ เอานั่นเมียกูตัวมันสิไปสายอีกวะนี่ หยุดก่อนอีเท้ามึงสิไปสายอีกฮะ อ้ายค่อยบ่แม่นเมียเจ้าค่อยบ่ฮู้จักเจ้าเด้อแม่นหยังก็มึงสิหนีไปหาแม่เฒ่าอีกละ ชีวิตมึงนี่มีแต่ไปหาแม่เฒ่าบอกเตะกำคอยหักเลยดูบัดนี้อ้าบ่แม่นค่อยบ่แม่นเมียเจ้า อ้ามึงมาด่าว่ากูบักขี้เหล้าอีกตายมึงน่ะ เตะกำคอ กำคอ กระโดดเตะให้ปากแตกเลยดู ปากแตกเลยดู โอ้จ้า ฮาจ้า ฮะ พอใจมึงแล้วบ่อีเฒ่า ตอนใดตอนใดก็มีแต่หนีไปหาแม่เฒ่าสาใจมึงแล้วตี มึงสิเศร้าหรือเศร้าบัดนี้เด้อคันมึงบ่เศร้าเลยมึงเจอหนักกว่านี้อีก หีบลุกมาต้มเหล้าให้กูกินเด้อ เออ เจ็บเด้ บักห่าขี้เหล้านั้นมันมวยคือนักเถอะวะ บ่แม่นมันไปเฮียนนำบัวขาวว่าบ่อ้อย โอ้ ตีกูจน คางกระดูกหักหมดละมึงจื้อไว้เด้อกูไปเฮียนสามปีก่อนกูกลับมามึงตายแน่นอนบักห่าขี้เหล้ามึง วันนี้เป็นวันที่โชคร้ายที่สุดเลยโอ้ เฮ็ดหยังก็ถึกบาดเจ็บไปหมด รอท่ากูก่อนเด้ออ้าย หนังผีโชคร้ายซับอีสานภาคหนึ่ง จบเพียงเท่านี้ ขอให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทีมงานเราด้วยและฝากติดตามหนังผีโชคร้ายตอนต่อไป ขอบคุณครับ